สบายดีป่าลุง สบายดีสุขทุกคน วันนี้ก็ อืมเยี่ย คณะโคตร
โอ้น้องดำบ่ถ่ายคลิปบ่น้องดำ
ตายตาย
ดำไปโลกาบ่ดำ
สบายดีเอฟ ซีน้องดำหมดสุขุสุคน
บานุ่นไปเลย
นี่นะ
นะน้ำต้ม
ก็ตามไปโลกาเลยเนาะ
อยากดีปะ
อืมโอ้โห
ไปที่เป็นโรคจากสองสามกอ
เขาเจ้าดำหน้าเลยนะดำ
อืม สิได้บุขนอขนาได้บ้าน ว่าสิไปบ้าน บ้านบ่าวไก่ไปลูกเอ้ย ขี่รถไปจะนะ
สิไปปากซองพี่น้อง
ไปปักช่อง
เดี๋ยวเขาในเมืองทางบ่เคยมาก็ได้มา
โอ้กันนะ งูแหวกงูแหวก ชื่อ ว้ายคุ้มคุ้ม คุ้ม ตึกตึกโอ้ย
ทางกูสิ่งทำไมวะ มึงต้องพูด หนาวโซ
ว้าย
อืมอ๋อนะ
เกยเกย ก็เจ้าบ่คือสิ่งเด้อสะ
คนทางแล้ว
ครึ่งทางแล้วเหรอ
อืม อืมมีครัวพร้อมน้ำ
มีครัวน้อย ครัวน้อยทุกคน มีครัวเลยเหรอ
ทำเบ็ดเบ็ดส่งสัญญาณครับผม อืมดำมึงดูดำหน้าเขาเลย
ดำนาไปแล้วลุงเอ้ย
หักเนาะ
ค่ะ นี่นะนี่ดำนาไปเลย
อืม
มีแต่แห่งงาม
ดำพอดีเลยพี่น้องเลย
พอดีผล น้ำที่ท่วมเขาไปแล้ว เดี๋ยวนี้มีแต่ก้อนกี่แท้
มีครัวอีกนะมีครัวอีกข้างหน้านะ
ขวบลุงเอ้ย เจอครัวอีกแล้ว บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาลุงเอ้ย ขัวได้ไปลงเลย ขัว
อืม
ขัว ขัวน้อย
อืม อ่าต้อง
พอกันดำนาไปเลยทาง
เป็นเขียวไปเลย
ดำตั้งแต่ดนแล้ว
พี่น้องอื บ่ได้น้ำท่วม
น้ำ เลื่อนไหเลื่อนคัน ดำเลื่อนไหเลื่อนคัน
บ่เคยมาก็ได้มาพี่น้อง
บ่เคยมาก็ต้องได้มา
ก็ดีกว่าอยู่ โอ้บรรยากาศดีขนาดดำคุณดู
อืม
นะ
อืม บรรยากาศดีดี ตึกตึก มัน
มาเถอะพี่น้องกดไลค์กดแชร์ผู้ดาวผู้ดำหน้ารับจ้างพี่น้อง
ป๊าดที่ ดำหน้ารับจ้างไปนั่งคนน่ะเป็นพุงอยู่เด้อปะลุง
มันเป็นฝูง
<laughs> คนเป็นเป็นพุงอะไรเลย
บ่รู้เขาเจ้าดำแล้วแต่เฮิงอันนี้นะ
แล้วตั้งแต่โดนแล้วเขียวเลยเจ้าสิได้เกี่ยวก่อนเลยนะ อันนี้สิเป็นตะกะบ่จักนี่ ก็เจ้าหนังไทยนำ
อืม
เขียวงาม
รับจ้างไถ
เขียวงามไปเลย อุ้ยก็เจ้าขาดหน้านี่
บรรยากาศโคตรดีเลยพี่น้อง
บรรยากาศโคตรดีปะลุง
กดแชร์พี่น้องกดแชร์ กดเบิ่งกดชมกดติดตาม
คนไทยหน้านะ
เขาจะจูบน้ำดำอันนี้นะ
จูบน้ำดำ
นี่
เด็บ
ดินพอดีแบบอ่อนๆ
อ่อนๆพงๆ แล้วก็ดำนา
มันคือสิ่งแต่บอมันเฝ้าไปใส่บอเหรอเวลามันให้กูถ่านี่
อืม จริง
บรรยากาศดีอะไรดำ
บรรยากาศดี
เก็บภาพเก็บภาพพี่น้อง
เก็บภาพบรรยากาศลงไป
สดชื่นมากเลย
อืม
โอ้เพื่อนเขาเจ้านะ แบบติดโซลาร์เซลล์เอา
ติดสุลเซล
แม่ บรรยากาศดีอะไรพี่น้องเอ้ย
บรรยากาศดี
ถ่ายรวดเร็วมากเลย
บรรยากาศดีที่ปะลุงเอ้ย
แต่เขากังงงเขาบ่เคยมาเสร็จนี่นะ
เราบ่เคยมาดอก
เขาไม่ได้หูแล้วว่าปานนี้เลย นี่แต่ผมมา
มีแต่ทุ่งนาเต็มอยู่
อืม
สวนผักสวนอีหยังจ้ะ
ดำมันไปจนบ่เห็นไงมันเลยได้ดำ
มันเป็นไงแล้วชิ
สิ่งมันก็เด้อ
สิ่งเป็นสิ่งสิ่งเลย
สิ่งตามมันก่อนก่อน
โอ้ย สิ่งเป็นสิ่งปะลุงเอ้ย สิ่ง สิ่งเป็นสิ่งเลยนะ สิ่งเป็นสิ่งทุกคน เกินพักก็นอนนาไปละนอนเตียงนอนนา สิ่งเป็นสิ่งไปเลย
เดี๋ยวกูติกูสิแกล้งมันก่อน กูสิไปทางพี่
เออ
แกล้งมันสื่อ
เออแกล้งไป
มึงแน่ไปหาเขาบ่
ว่า แกล้งซื่อๆแกล้งซื่อๆลุงเอ้ย
เออทางไปใส่นอกนี่เนาะ
จิกทางไปใส่เฮ็ดแกล้งเพิ่นบ่ลุงเอ้ยแกล้ง แสดง แกล้งเพิ่นบ่ลุงเอ้ยเฮาเฮ็ดกะตีขึ้นทางเทิงเฮาบ่รู้จักทาง
<laughs> เขาขี่มาเบิ่งเสือนี่มันทางไปใส่วะ
<laughs> ขี่มาเบิ่งซื่อๆ
ทางไปใส่เนาะ
จัก
อันนี้นะ
ทางจักทางไปใส่แล้วทาง
มันเป็นทางเที่ยวเลยนี่ทางใหญ่เลย
ทางใหญ่ รถมันได้ รถใหญ่ก็เจ้าก็มาได้
โอ้ฝนตกได้ทางนี้นะ
ตกอยู่
ว่าทางเป็นเปื้อนแล้ว
ตกอยู่แต่ก็ไม่แรงอ้าวลบมา <laughs> ลบมา
ได้จริงใจกับเฮาดำ เบิ่งเฮา
บ่าวนน
<laughs>
บ่าวนนลบมาบ่เรื่องไง ลบมาหา
อย่าทำเสีย
ยันเอาเสีย บ่าวนนลบมาบ่เรื่องไงเด่น
เอา ดำผู้บ่าวว่าขนาด
ผู้บ่าว
<laughs> เสียดายอีเอื้อยบอกมามื้อนี้
อ่าเจ้าเอื้อยมาสังสิโฮ เห็นบ่มือไปนู่นทางน่ะลุงเอ้ย เสียผู้บ่าวจังสิว่าอันใด
แซ่บผู้บ่าวสุดทางเลย
สุดทางสุดซอย
เล่นนะ แค่นี้เขาก็ฮู้แล้วว่าไผจริงใจ
ก็คือบ่าวนุ่นนั่นเอง เพิ่นย่านเฮาลงป่าลง แดน โอ้บรรยากาศดีขนาดเลย
ทางไปใส่วะ
ยาวๆคือ ยาวๆเลย
ฮะ
หึ หน้าเรา
หน้ายังคือมาอยู่พี่
หน้าเพิ่น หน้าบ่าวนุ่น
หน้าคือมาอยู่ไกลแท้
อยู่ใกล้หมู่เนาะ อุ้ยบรรยากาศก็ และบรรยากาศก็ ไพ่ยังสองสาย สี่สายผมไป ว้าว เรายาวเบิ่งกัน
ทางไปสายเสร็จนี่นะ
ไปหาหาพวก
นาโคก
เออเขาละห้าโคกว่า
ให้ยืดทางกันก่อน
มันสองหลัง
เออทาง
เขาจีเจอทางเนี่ยไปไปหาโคก
ทางไปละหาโคกนะ
ต้องขึ้นเทิงลงเลย ทางไปหาโคกนะขึ้น
สิฮอดแล้วดำ โอ้บ่แม่นฮอดแล้วบ่นี่
หอดทางใหญ่แล้วแล้ว เบิ่งกันยาวๆเดี๋ยวเบิ่งลงคลิปน้องดำ
เบิ่งเขางามพี่น้อง บ่เคยมาแถวนี้
บ่เคยมาเที่ยวนี้จักเทื่อ
คล้ายๆบ้านโคกบ้านป่านี่แหละ
ตั้งแต่บ้านโคกบ้านป่าครับจ๊ะ อุ้ย เจ
เสียงโลกคือเป็นหยัง ฮะ
เสียงคอแขกก็แขกอยู่ทางท้าย ไป
เสียงทางซ้ายบ่
ไปหอดจังเบิงอยู่ทางท้ายพี่ เจ้าว่าลูกบี้อันผืนบ่เจ้า เสียงโส
ส่งมันเป็นหยัง
เสียง โสมันย่านมัน นี่ นี่เสียงโส ว้า
สงสัยสิฮอดแล้วแหละดำทรง
คุณจะสิฮอดแล้วนี่เบิ่ง
โอ้แปลว่าเป็นบ้านเป็นเรือนคนออกไปเลยเนาะยาว
อ่า เจ้าเห็นยาวไปเลย ไม่รู้น่ะว่าใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ บ้านก็
ลื่นว่ะ
ลื่นแล้วทางนี้
งงว่ะ
ใกล้สิฮอดแล้วนี่นะ วาน
ยังฮอดไสแหละ
จะงอดใจไปดูไป แต่ว่าขี่ตามบอกตามบ้านคน
แม่นกูมากูก็สิได้จอดรถถามนะ ที่นี่ที่ไหนเหรอลูกเอ๋ย
ที่นี่ที่ไหนอ่ะไม่รู้ ที่นี่ที่ไหน
อันนี้อยู่ไส
ไป ทางทั้งหนาปะลุงเอ้ย มีแต่สวนละสวนกะสวนประธาน อาจจะใช่นะ
เออ
นี่ปะลุง
บ่เห็นแต่ได้เห็น
เบิ่งไป ยาวๆ ไปเลย
ฮะ สิไปดาว
จ่ายก่อนสองล้านนะนะ มันมันบ่ต้องบ่ต้องจ่ายมันก็ได้ว่าซั่นก็เลยว่า
ป้าบรรยากาศคือ แถวสวน ถ้าบรรยากาศในในว่างนี่คนงามลุงเลย อู้ทางเสียได้แต่ทางเปื้อน ป่าอ้อยป่า
จากมาหอดไฟเลยพี่น้อง
จากว่าหอดใจแล้วเด้อ อ้าวอ้าวอ้าว อ้าว มึง จะเป็นยังแล้วทาง ลงลง ทางว้ายว้ายว้าย ทางกับเพื่อนนะ แบบว่าลื่นจังเลยนะทางอ่ะ ลื่นลื่น ระวังลมจ้า โอ้วายวาย ทำไมมันลื่นอย่างนี้ล่ะ ลื่นลื่นลื่น
ห้าม ตับป่า จ่องกูยังก็เดี๋ยวนี้
ช่องให้หยัดเตอ อันนี้เป็นพาย
อ่าตกคุกขาบไปดำ
บรรยากาศสำงามแท้ อุ้ย
อันนี้มันอีหยังนี่น้องอีหยัง
เอียงอันนี้ บ่อนเอียงนี่
ฮะ
สลับประทาน
คุกขาบไปดำ
คือขากแท้
น้ำนะไฟหน่อยพี่น้อง
โอ้ทิ้งไปลงเลยแต่ว่าบรรยากาศดีขนาดเลย
มีตุ่มมีเพียงอุ้ยบอลบ่เคยเห็นกันได้เห็น
อืม
อุ้มน้ำพุกมาเนี่ย
คุ้มขนาดลง
เนาะ
อืม แต่ว่าบ่เคยเห็นก็ต้องได้เห็นหันนา
บ่ได้มาก็ได้ บ่เคยมาก็ได้มา
แบบว่าใสมากเลยนะน้ำเนี่ยใสมากเลย
หมดจะรอดไหม
อาจจะรอดเลย นี่แหละลุงเอ้ย
อ่าคนไฟ
ระวังทางเด้อ
อุ้ย
<laughs> ดูจากทางไปแต่ไม่น่ารอดนะ
ดำระวังกูพากูโตนลงหนอง
เหมือนต้นลงน้องกัน เอ้ยต้นลงเออละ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 
เนี่ยมึง
จะ เอาดีๆเลย ดีๆเลยทางไปนี่บ่เป็น เป็นนานเลย แต่ว่าบรรยากาศนี่แต่ว่าดีมากเลยเป็นไง
มึงเบิ่งสภาพกูก่อนไหม
ก็ดูอยู่
มึงดูสภาพกูด้วย
ก็ดูอยู่นะ
เออ ว่ามันดีไหม
ก็ไม่ดีมัน ก็ไม่ดีอยู่
ป้าสนามฝนไปนี่นะ
น้ำฝนเยอะๆเลย
แม่ตีน้ำฝนหรือน้ำนี่ น้ำนี้ก็ปล่อยลง
น้ำปล่อยลง อืม
เป็นตาลอยเหล่นไหม
ลอยเล่นน้ำเลิกนะ
เนาะ หาทางไป นี่ทางไป
วู้ยบรรยากาศเลย
พี่น้องลงไปทางนั้นไปเจอผู้ชายถอดเสือ
อือฮึ
โอ้ย บรรยากาศฟินมากเลยอยากให้เอื้อยมากลม
ยังไงสาวเอ้ยมาถล่มสาวเอ้ย สาวเอ้ยอยู่ใส เจ้าเอ้ยอยู่ใสเด้
โอ้น้ำเขาจะปล่อยลงจากหนีดำเลย
นำก็เจ้ากองเอานะ นำกอง
เออกล่องอ้าวบ่ได้ใส่ไฟบ่
บ่ อุ้ยลั่นแล้วเลย
เอาคือยังไกลแท้
คือยังไกลแท้เนี่ย ให้หน้าตัวนี้มาไหลเลอะแล้ว เลอะเลย
พี่น้องมีแต่เพื่อนคนเอาบ่ฮู้ว่าอยู่แถวใด
โอเค บ่ฮู้ค่ะ
มันกูมากูก็ลงคือกันนั่นแหละดำ
ไผสิบ่ลง โอ้ยรู้สึกว่าฝนตกห่ำตอนนี้ เบิ่งกันยาวๆเด้อจ้า สิบห้านาทีแล้ว อุ้ยทาง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ฝากก็ตอนนี้เจ้าบ่ฮู้ว่าอยู่ไสกันแน่ อ๋อ บ่ฮู้ว่าอยู่ไสกันแน่
เออทางนั้นนะทางดำเด้ทางนั้นน่ะ
บ่ฮู้ว่าทางดำ จักทางหยังกันแน่บ่ฮู้แล้วตอนนี้ ดูจาก
เออพูดว่าแล้วเพื่อนมันอยู่พูด
ดูจากสารภาพทางนี่ครับ
เด้นี่หอดเพื่อนมันเลย
ไป ข้างหน้านั่นบ่ ทางเขาเข้ามาทางนี้
โอ้ยตกลง
อ๋อ นี่แหละนี่เนาะเส้นเข้ามานี่เด้เงินแล้วนะเด้นะ
ฮอดที่ไม้ปลายทางเรียบร้อยพี่น้อง
ฮอดเป้าหมายแล้ว
อ่าตะกูจะลงหนาลงล่าง
ฮอดเป้าหมายไปดูไง
พี่น้องมาทางนี้กับเจ้าขี่ไปเพียงตอนนี้ก่อนพี่น้องจ้า
ปั๊บ ตอนนี้มันเยอะแล้ว
กูจะลงไก่เอ้ย
เราจะลงเงินเจ้าแล้วนี่โอ้โห
เออมันมามันแบบบทหาเฮาเลย นำเลย
ฮะ
เด่นมันอยู่ใน
อ่ะ ไปเข้าเข้า
มันมาแบบบทหา บ้า
มอนเฮือนเพิ่นแล้วโอ้ยอย่าพาอัดแขกบ่ทันได้เข้า มอนเฮือนเพิ่นแล้วเนาะ มอนเฮือนเพิ่นเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้ก็ หาสัญญาณนี่เลยคิดอยู่ไปดูกินนี่ห้องก็ติดลานนะลุงคลิปหน้าพบกันใหม่ อย่าลืมกลับไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับแบบสนุกสนุกลำลุง
พอแล้วพอดำ
ก็ลงหนาไปแล้ว
ท้ายก่อนที่ลิขสิทธิ์เลย
สบายดี